สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวตั้มคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้ก็มาขึ้นงาน B1000 ครับ สี่ใบครับ กลาง 8 นิ้วหกใบ 12 ไลน์อาเร่อีกก็แปดใบเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้มาเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อครับ คันผู้ใดฟังบ่เข้าใจก็กราบขอโทษกราบขออภัยเด้อครับ เบสสี่ใบเป็นรุ่น B1800 เด้อครับ ใบละ 6,900 ครับ กลาง 8 นิ้วก็ใบละ 3,000 ครับ กลาง 12 ไลน์อาเร่ก็ใบละ 7,500 ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าเพื่อสิได้เงินเพิ่นมาเนาะ เหื่อตกยางออกพู้นแหล้วครับ เลือดออกพู้นแหล้ว เพื่อสิได้เงินเพิ่นมา เบิ่งแหน่ครับ ผมน่ะขยุ่นขยุ่นเฮ็ดงานอยู่ครับ โอ้ย ว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า เพื่อสิได้เงินได้คำเพิ่นมาเนาะ โอ้ย เมื่อยคักพี่น้อง คันผู้ใดเมื่อยงานยามนี้ก็อย่าท้อเด้อครับพี่น้อง ผมเป็นกำลังใจให้ครับ คันเฮาบ่สร้างบ่หา ผู้ใดสิหาให้เฮาใช้ครับพี่น้อง ก็มีแต่เฮาแหละสร้างเฮาหาครับพี่น้องเอ้ย อย่าไปท้อครับชีวิตนี้ คันผู้ใดเพิ่นเกิดมารวยก็โชคดีไปครับ คันผู้เฮาเกิดมาจนก็นี่แหละครับ ลำบากกันต่อไปพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมแหน่เด้อครับ ฝากช่องแหน่ครับ